สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Go Series ใหม่ ฉลอง ห้าสิบ ปีทอง Isuzu
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
เปปทีน ออริจินัล ซอยเปปไทด์
ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นบูธการเลือกตั้งจำลองนะคะที่เปิดโอกาสให้กับคนไทยที่มาร่วมงานในวันนี้ได้โหวตนะคะว่าจะเลือกให้โอบามาหรือว่าแมคเคนนะคะซึ่งจากการที่สังเกตเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล่านักเรียนนักศึกษาที่มาร่วมงานนี้นะคะเมื่อมาลงทะเบียนแล้วนะคะก็จะได้รับ ใบที่จะต้องการแบบนี้แหละนะคะ เป็นบัตรเลือกตั้งจำลองนะคะก็คือสามารถโหวตได้ว่าจะเลือกบารักโอบามาคู่กับโจเซฟไบเดนหรือว่าจอห์นแมคเคนกับซาร่าเพลินนะคะ แล้วก็เข้าไปในบูธเลือกตั้งได้เลยค่ะ นี่นะคะหย่อนได้เลย หย่อนเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะได้สติกเกอร์แบบนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ thank you ค่ะ
ใครโหวตนะคะ ฉันโหวตแล้วแต่ว่าบอกไม่ได้นะคะว่าโหวตให้ใครทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงนี้นะคะก็บอกว่าคาดว่าน่าจะมีคนไทยที่มาร่วมโหวตจำลองในครั้งนี้นะคะประมาณสักห้าร้อยกว่าคนค่ะซึ่งก็เดี๋ยวจะประกาศแล้วนะคะว่าในหมู่คนไทยด้วยกันนั้นชอบโอบามาหรือว่าแมคเคนมากกว่ากันค่ะ ดูจากผลการเลือกตั้งจำลองที่นี่แล้วนะคะโอบามาชนะใจคนไทยไปอย่างถล่มทลายเลยนะคะหกร้อยหกสิบสองคะแนนนะคะ ส่วนแมคเคนค่ะได้เพียงแค่ห้าสิบสามคะแนนเท่านั้นเองนะคะถล่มทลายจริงๆค่ะนี่เป็นการเลือกตั้งเฉพาะในหมู่คนไทยที่มาร่วมงานในวันนี้เจ็ดร้อยกว่าคนนะคะ เท่าที่จะไปสอบถามส่วนใหญ่นะคะก็บอกว่าชอบในนโยบายต่างประเทศที่มีต่ออิรักนะคะในการที่จะเร่งถอนทหารแล้วก็เน้นการเจรจามากกว่าส่วนถ้าเกิดไปถามนักเรียนนักศึกษามประมาณมัธยมปลายนะคะส่วนใหญ่ก็จะโดนใจโอบามาเพราะว่าภาพลักษณ์ของโอบามานะคะที่ดูจะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่โดนใจนักเรียนมัธยมปลายที่เป็นคนไทยบ้านเราเนี่ยแหละค่ะนี่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าคนไทยนะคะก็ชื่นชอบโอบามาเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกานะคะก็ถือว่าเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่โดนใจคนไทยด้วยค่ะ
โอบามาค่ะ
น้องคนนี้นะคะก็ติดเข็มกลัดของโอบามาเช่นเดียวกันนะคะ อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในอเมริกาบ้าง
ก็ ตอนนี้ปัญหาที่สำคัญก็คงจะเป็นปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ ก็เนื่องจากพรรคเดโมแครตก็เป็นพรรคที่เน้นทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คิดว่าโอบามาคงจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะมาแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ แล้วก็หนึ่งในนโยบายที่ชอบมากๆของโอบามาคือการที่เขาจะถอนทหารออกจากอิรักในอีก สิบแปด เดือนนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นการยุติสงครามที่ยืดเยื้อแล้วก็คิดว่าคงนำสันติสุขมาสู่โลกนี้ค่ะได้ค่ะ
So does it does this mean that um you know race is not an issue? It's not quite an issue anymore in America?
Uh, no, it doesn't mean that. Uh, I think uh, race is definitely still an issue. Um, we still have uh, quite a long, ugly history, so it's gonna be quite a while before all of those things heal. But uh, this is definitely a, a big step, you know, and uh, I'm very, you know, very proud, even a little emotional to that this has finally come 'cause it's, it's long overdue. You know, so
Thank you very much.
thank you.
ค่ะนะคะเขาก็บอกนะคะว่าการที่โอบามาชนะในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็น่าจะทำให้ชาวอเมริกันหรือว่าชาวโลกเลยนะคะ มองคนที่เป็นแอฟริกันอเมริกันในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่เชื่อว่าเรื่องของประเด็นสีผิวเนี่ยนะคะ จะหมดไปในอเมริกาเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็เขาก็อยากให้โอบามานั้นนะคะ ช่วยเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าพัฒนาแก้ไขในเรื่องของเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงจบนะคะทำให้สงครามอิรักนั้นจบลงโดยเร็วด้วยค่ะ
Uh, we have to be careful to say what, what Senator Obama opposes or favors. One thing that he stated very clearly in the last debate is that he does favor trade, that trade is very important to America and its partners. Uh, what he wants to do, I think, is bring some different considerations to the negotiating table than his predecessors have, and so you might have a, a different emphasis on labor or environmental standards.
Um, I know you wouldn't tell me, but who would you vote? Who do you vote for?
You know, I, I didn't even tell my wife who I voted for, and I didn't ask her who she voted for, so I, I, I shouldn't tell you on T V.
นี่ครับเป็นประวัติศาสตร์ฉากใหม่จริงๆเราเกาะติดทุกแง่ทุกมุมครับ และก็หวังว่าจะมีโอกาสวิเคราะห์เมื่อรัฐบาลของโอบามาเข้าไปรับตำแหน่งเพื่อจะดูว่าทิศทางแนวทางการมองโลกของประเทศมหาอำนาจแห่งนี้ต่อเอเชียต่อจีนอินเดียต่ออาเซียนและต่อไทยอย่างไรบ้าง ถึงวันนั้นเราจะนำมาวิเคราะห์ให้ฟังอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณวีณรัตน์กับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ร่องรอยแห่งอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของอินโดนีเซีย มหาสถูปบุรพุทโธ และมหาวิหารปรัมบานัน ทั้งคู่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก จะสวยงามยิ่งใหญ่ขนาดไหน ติดตามได้ในชีพจรโลกกับสุทธิชัย หยุ่นสัปดาห์หน้าค่ะ